ถ่ายทอดสดเหรอคะ
เปา
เป็นอย่าง
เฮียเปาไหม
ถ่ายรูป
ตะวันแดง
ถ่ายรูปถ่ายรูปยังจะมาถ่ายทำไมกัน
น้ำพุ สารวัลค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางเอกหมอลำเพลินเงินล้านได้นี่
นางร้ายค่ะ
นางร้ายบ่เป็นนางร้ายซะบ่
ค่ะนางร้ายเป็นนางร้ายค่ะ
ไม่ได้เป็นนางเอกบ่
พอค่ะ
อ๋อ
เอกพี่พรนะพฤดีค่ะ
อ๋อคือได้ยินข่าวว่าสิย้ายไปไสก่อ
ตอนนี้อุปกรณ์ค่ะยังไม่
อุปกรณ์บ่คันบอก
จ้า
ดีดีเนาะ <laughs> เอ้าอัน แต่ก่อน
แม่นร้องกันได้หมอหนึ่งเว้ย เอามันเปิดแห้งบ่ได้
เนาะ
เจ้าหน้าที่เขาควบคุมเสียง
ธรรมดาล่ะ เอาแต่ก่อนนี่อยู่หนูพานบ่
แมนค่ะ
ก่อนที่อยู่หนูพานอยู่ไสมาก่อน
เป็น คือมองมาเป็นแล้วก่อนอยู่หมอลำวิชัยลุงสยาม
ฮะ
วิชัยลุงสยาม
มีใช้ลงสยามออกจากหันกลับมาอยู่
อ๋ออยู่หนูพาน
หนูพานจักปี
อยู่หนูพานประมาณ8 ปี
8 ปีจากหนูพานไปไสต่อลุงที่ว่า
หนูพานลุงทิวา
ลุงที่ว่ากลับไป
แล้วก็หนึ่งเพชรเมืองชัย
หนึ่งเพชรเมืองชัยแล้วก็มา
ปี 2 ปีต่อวง
2 ปีต่อวง
ลุงทิวา2 ปีแล้วก็หนึ่งเพชรเมืองชัย2 ปี แล้วก็มาสาวหน่อย
เคยลำเพลินมาก่อนบ่ได้มาอยู่นี่
บ่เคยค่ะ
บ่เคยบ่โอ้ยฟังในลำเพลินเป็นแนวไหน
จ้ะ โอลำเพิ่นบ่
แมน ฮึ
มันจะมีแต่เป็นอยู่ในเรื่องอะค่ะ
บ่
จ้ะลำในเรื่องเอาบ่
แมนอาจจะกอดเนาะบ่เคยได้ยินบ่เคยได้มาเบิ่งลำเพลินจักเที่ยบ่เคยได้เห็นไอ้น้ำพุสารวัลลำเพลินจักเทื่อ
เอาลำเรื่องแขเนาะชาละวันไก่ทองเนาะ
เออเอาแบบนิดนึง
แล้วขึ้นว่าเป็นน้ำแค่ บ่มีใจ ที่ใส่ซื้อ ถึงใส่กันเด้อสู่มือคือสัตว์ลายแม่นตัวไป ป้อมปองน้องคือได้ใจซื้ออย่าทำหาเวลาวันเตรียมตัวอยู่เสมอบ่เพื่อได้ ขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็นขอนแก่นเนี่ยบัดนี้ขอนแก่น
ขอนแก่น
เขาอยากบางคนอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันจังไดระหว่างลำเพลินกับขอนแก่นอันใดยากกว่ากัน
อ๋อขอนแก่นก็เป็นเรียบๆ
เอาจักตอนหนึ่งที่เคยจำได้
วันเวลาเฝ้าเคลื่อนเดือนปีบ่หยุดอยู่ สัตว์บนโลกในชมพูเกิดแก่ตายไว้ชีพห่วย นี้รวยแล้วก็ทุกข์จน บ่มีแนวเทียงมันเหมือนดังนี้ละบานวัฏวนสงสารกิเลสกรรมมานำหุ่น
อันนี้ขอนแก่น
แม่นค่ะ
ระหว่างทำนองขอนแก่นกับลำเพลินเนี่ยอันไหนร้องยากลำยากกว่ากัน
มันไปคนละแนวค่ะขอนแก่นก็ร้องง่ายไปอย่างหนึ่งลำเพลินก็ไปเสด็จอีกอย่างหนึ่ง
คนละแนวมันบ่ อ๋อ ตอนที่เขาเรียนมาแต่น้อยเนี่ยเขาเรียนอย่างทำนองอย่างมันเรียนขอนแก่นมาแต่ว่าลำเพลินนี่เขามา
เรียนขอนแก่นมา เพิ่ง
หัดตอนนี้อยู่นี่บ่
ตอนนี้ค่ะ
ครั้งแรกบ่สิมาอยู่ลำเพลินนี่
ครั้งแรก
ถือว่าเก่งเลยเนาะสิร้องลำเพลินได้
ค่ะอาศัยเพิ่นล่ำให้ฟังเพิ่นสอนแหน่
อ๋อ
ปรมาจารย์เพิ่นสอน
มาอยู่เนี่ยก็สำบายเนาะฤดูกาลหน้าบ่ฮู้แม่นว่าสิไปอยู่ไส
ค่ะเบิ่งก่อนค่ะ
กาฬสินธุ์ลำเป็นบ่
กาฬสินธุ์ก็อาจสิเคยเป็นถ้าได้ลำก็อาจสิเป็น
แม่นบ่
ค่ะก็มีผู้สอนได้ เพราะว่าถ้าเป็นหมอลำก็ต้องลำให้ได้ทุกอย่างถึงสิบ่ม่วนแต่ก็ต้องลำให้ได้
ฝากถึงแฟนคลับแน่ที่ตามน้ำพุสารวัลไม่ว่าอยู่วงไหนก็ตามให้กำลังใจตลอดเลยส่วนตัวเนาะ
ขอบคุณหลายๆสำหรับแฟนคลับที่ติดตามน้ำพุสารวัลเนาะแม่นสิอยู่วงใดก็ติดตามให้กำลังใจคือเก่าฮักกันคือเก่า ขอบคุณเจปอบนำมื้อนี้อีสานไกด์ .com เป็นจั่งใดก็ติดตามให้กำลังใจในเด้อถึงสิเป็นนางร้ายแต่ก็ใจดีขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
บาย